ดีเจนุ้ยเปิดความลับหลังรายการเสี่ยตา โดนทุกคนถ้าไม่ทำตาม เป็นอีกหนึ่งรายการที่มีคนติดตามมากที่สุดในประเทศสำหรับรายการนักร้องชื่อดัง ซึ่งก็มีแฟนๆเป็นจำนวนมากสงสัยในวิธีการปกปิดความลับเบื้องหลังหน้ากากว่าทำได้อย่างไร ทำไมถึงไม่มีภาพหลุดออกมาเลย และงานนี้ดีเจนุ้ยธนวัฒน์หนึ่งในกรรมการก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า หน้ากากทั้งหลายเวลาเดินทางมาออกรายการ จะต้องแต่งตัวปกปิดมาให้เสร็จ แม้แต่ผู้ติดตามหรือผู้จัดการส่วนตัวก็ยังต้องสวมใส่หน้ากากมาด้วย แถมถ้าทีมงานคนไหน เผยความลับของทางรายการ จะถูกค่าปรับเป็นหลักล้านเลยทีเดียว แถมทุกอย่างที่คนทางบ้านเห็นคือจริงหมด ไม่มีการเตรียมกันมาก่อน แม้แต่ตนก็ไม่รู้ว่าคนที่อยู่ภายใต้หน้ากากเป็นใคร จะรู้ไปพร้อมกับคนดู ไม่ว่าแม่บ้านหรือยาม ทุกคนจะถูกจับเซ็นสัญญาว่าห้ามพูด และมีบทลงโทษอย่างรุนแรง เพราะต้องการให้เป็นความลับจริงๆ ในวันที่คนใส่หน้ากากเข้ามาสตูดิโอเพื่อถ่ายรายการ จะต้องประสานกับทางทีมงานก่อน และจะต้องพรางตัวมา ทางทีมงานก็จะเคลียร์ทางไว้ให้ เพื่อที่จะเข้าห้องที่เตรียมไว้โดยเฉพาะ อยากกินอะไรไม่ต้องออกมาจะมีแม่บ้านเอาไปให้ ดังนั้นแม่บ้านก็เลยจะถูกจับเซ็นสัญญา ยามซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าจะจำรถที่เขานั่งมาได้ก็เลยต้องจับเซ็นสัญญาเช่นกัน ใจคล้ายๆนักโทษตรงที่ออกไปไหนไม่ได้จนกว่าจะถ่ายรายการเสร็จ คนชอบถามว่าหน้ากากทุเรียนคือใคร ตนก็ตอบไม่ได้ บอกได้แค่ว่าให้รอดูแล้วกัน เพราะตนเองก็ถูกจับเซ็นสัญญาเหมือนกัน ทุกคนที่มีส่วนร่วมกับรายการนี้โดนหมด แต่แล้วก็ต้องปิดตำนานรายการร้องเพลงความสำเร็จอย่างมากมาย ของรายการกลับไม่สามารถส่งต่อมาถึงซีซั่นอื่นๆได้ โดยเฉพาะตั้งแต่ซีซั่นสองเป็นต้นไป เพราะต้องยอมรับว่าความแปลกใหม่ของรายการกลายเป็นไม่น่าตื่นเต้นไปเสียเฉยๆสำหรับคนไทย และยิ่งมีหลายซีซั่นเข้าก็ดูกลายเป็นน่าเบื่อไม่น่าติดตามอีกแล้ว ซึ่งปัจจัยหลักที่เรตติ้งลดลงไปในทุกซีซั่น หากมองดูที่เรตติ้งแต่ละซีซั่นคงมองออกได้ไม่ยากว่า แต่ละซีซั่นเหมือนเขาดาวรอเพียงเวลาลาจอเท่านั้น